สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้นะครับ ผมสิพาทุกคนนะครับ มาย่างเนื้อหนอกกินกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็สิเอาเนื้อส่วนนอกนะครับ มันสิมีมันแทรกอยู่เล็กน้อยครับ เพราะว่ามันเป็นงัวที่กินหญ้าครับ บ่แม่นงัวขุนครับ มันแทรกมันก็สิบ่หลายครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของนอกครับ ผมก็สิมาหมักด้วยเกลือกับผงชูรสครับ ขยำขยำให้เข้ากันแบบนี้ครับ ก็สิใช้เวลาหมักบ่โดนนะครับ ประมาณห้านาทีครับ หลังจากนั้นก็สิเอามาใส่หีบแล้วก็สิเตรียมย่างไฟเลยครับ สูตรนี้บ่ได้หมักโดนครับ ให้กินแบบรับรสชาติเนื้ออีหลีครับ หลังจากนั้นนะครับก็สิเอาเนื้อที่เราเรียงไว้ในหีบนะครับ ไปใส่ไฟครับ ไฟก็สิใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ก็สิเอาขี้เถ้านะครับ เอาไปโรยถ่านจักหน่อยครับ มันจั่งสิบ่แรงเกินไปครับ เราก็ค่อยพลิกไปพลิกมาครับ เนื้อส่วนนี้ถึงจะมันแทรกบ่หลาย แต่ก็มีส่วนที่เป็นมันอยู่ครับ เพราะฉะนั้นมันก็สิหยดลงไป เฮ็ดให้เนื้อเราดำได้ เราก็ค่อยค่อยพลิกไปพลิกมาครับ คันพลิกช้าแหน่นะครับ มันหยดลงไปหลายมันก็สิดำดำจั่งซี้ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ หลังจากนั้นนะครับก็สิย่างไปเรื่อยเรื่อยนะครับ จนมัน
ใครจะบ่สิได้นี่ได้ปีหลาย
สีสวยแบบนี้เลยครับ พอมันสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาหั่นครับ
ละเอียด มันสะสมได้จังได๋ขนาด
วิธีการหั่นนะครับ ผมก็สินำเนื้อนะครับที่หั่นไว้นะครับ เอามาหั่นเป็นแนวขวางแบบนี้นะครับ ตัดกับแนวเส้นเนื้อครับ มันจั่งสิเฮ็ดให้เนื้อเราบ่เหนียวคักครับ ก็สิมีส่วนแทรกมันจักหน่อยครับส่วนนี้ หลังจากนั้นก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มครับ ใส่พริกนะครับ ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลานะครับ แล้วก็ใส่ดีงัวลงไปนำครับ ให้มันขมขมครับ หลังจากนั้นก็สิโรยด้วยต้นหอมครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อที่เราย่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็สิมาเฮ็ดอูเพลี้ยนะครับ อูเพลี้ยนี่ก็สิมีส่วนของเนื้อเศษติดมันนะครับ มีส่วนของเครื่องใน แล้วที่ขาดบ่ได้ก็คือเพลี้ยครับ เอาเพลี้ยเนี่ยมาเทใส่ครับ บีบใส่แบบนี้เลยครับ แล้วก็คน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 หมัก หมักไอ้ในส่วนของเพลี้ยนะครับ กับเนื้อให้เข้ากันครับ คนคนให้เข้ากันแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของไส้ที่ห่อเพลี้ยมาครับ ก็สิมาหั่นใส่แบบนี้คือกันครับ หลังจากนั้นก็สิใส่น้ำกระเทียมดองลงไปครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ แล้วก็คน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 ครับ ใส่ในส่วนของใบมะกรูดนะครับ พริก แล้วก็ตะไคร้ลงไปเพื่อให้มันหอมครับ คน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 ครับ เติมเลือดลงไปครับ เพื่อให้น้ำมันข้นขึ้นครับก็สิปรุงรสเพิ่มเติมลงไปก็คือมีน้ำปลา มีผงชูรสครับ แล้วก็สิใส่ในส่วนของผักครับ ผักนี่ที่เข้ากันอีหลีนี่ก็คือผักอีเลิศครับ ผักอีเลิศหรือใบชะพลูนี่แหละครับ ใส่ลงไปครับ หลังจากนั้นผักยุบตัวเรียบร้อยแล้วก็พร้อมตักรับประทานได้เลยครับ อูเพลี้ยนี่ก็สิออกรสขมขมเพลี้ยจักหน่อยครับ กิน Kab Khao Kab Arnon นี่แซ่บคักครับ พร้อมกับย่างเนื้อครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับ อูเพลี้ยร้อนร้อนครับ กับแจ่วขมขมนะครับ แล้วก็ย่างเนื้องัวครับ ขอบคุณครับ